สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเรามาเสิร์ฟที่โรงแรมเกี่ยวอัน เมื่อยมากอะ ของแถวเรา 10 โต๊ะ
อะไรนะ
10 โต๊ะ
เหรอ ไม่ได้นับ นับด้วยอ่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
เก็บเถอะพอ
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ที่โรงแรมเกี่ยวอัน ไปดู เดี๋ยวเราจะพาไปดูโต๊ะค่ะ ตามเลยค่ะ
ใจ ใจ จะต้องการ
นี่ค่ะคือโต๊ะของนัท นี่คือโต๊ะของเรา
ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย
อุ้ย เดินจนโต๊ะ
เธอนั้นใส่ใจ
บรรยากาศภายในงานห้องบอลลูนนะคะ โรงแรมเกียวอันนะคะ
พอไม่สนเราได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรที่เธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจที่ลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายว่ามันไป
ออกประตูหลังไปหานัทค่ะ ภรรยานะคะ กลับมาแล้ว เดินออกไปตรงนู้นอ่ะ นี่ค่ะ
เอาตรงนี้เปล่า
อะไรคะ
เขาจะถ่ายรูป
อ๋อ